มันเป็นยังไงลูก เดี๋ยวบอกพ่อก่อน
มันเป็นรสชาติไม่อร่อยดินก็ได้ ผสมน้ำอันนี้กับน้ำอันนี้
อ๋อกินสลับกันเหรอครับ
ขอหน่อยครับ มันเป็นรสชาติเขียวหวาน
<laughs>
มันต้องกินผสมกัน
ทำไมมันต้องกินผสมกันครับ
เพราะว่าน้ำอันนี้กับน้ำอันนี้มันไม่อร่อย
อันไหนไม่อร่อยครับ
อันนี้
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้อร่อยชื่นใจ
<laughs> ชื่นใจ ให้พ่อน้ำอะไรครับน้ำฝรั่ง อ๋อดินก็ต้องรับผิดชอบของดินที่ดินเลือกมาใช่ไหมครับ
เก่งมากครับ ก็จะขอกินสลัดนิดนึงเฉยๆใช่ไหมลูก <laughs> ดูหน้าหนู
น้ำมะเขือเทศมันแดงดินก็ได้เอาน้ำสีเขียว
อืม
พรุ่งนี้ดินจะไปซื้อน้ำอะไรครับ
น้ำเตอโบตี้
เอาอย่าไปใส่จมูก ไม่
ได้เอาไป ใช้ดัน
เอาไป